เดี๋ยวเอาตามเลขฝันเด้อตอนนี้จะเลขฝันจะเอาเลขฝันเข้าก่อน
ครับ
แล้วให้ เอฟ ซี คิดดูเหมือนกันว่าถ้าฝันแบบนี้จะตีแบบไหน เอฟ ซี ยืนขึ้นมาตรงปุ๊บแล้วก็อุ้มคนสองคนนะคนน้ำหนักประมาณหกสิบนี่นะเอาตึงยกยกมือขึ้นสองข้างแล้วก็อุ้มคนขึ้นมาสองคนเหมือนกับประกบนักมวยนะ น้ำหนักมันเท่ากันเลยอย่างเงี้ย
ครับ
อุ้มคนสองข้างคือมือมือมือเองนี่แหละแค่แค่มือเดียวสองสองมือนี่แหละมือข้างข้างละคนอย่างเงี้ยเองยกขึ้นอย่างนี้นี่เป็นความฝันนะไอ้เลขชุดนี้มันจะเป็นเลขหามไหมมันจะเป็นหนึ่งห้าหนึ่งไหม มันจะเป็นอย่างนี้ไหมเองยกมือขึ้นแล้วก็อุ้มคนขึ้นมาอย่างนี้เขาเป็นนักมวยนะน้ำหนักเขาจริงๆแล้วมันยกไม่ขึ้นหรอกแต่อาจารย์ยกขึ้นนะ ยกขึ้นถึงสองคนเลยอย่างเงี้ย
อืม
นี่เลขงวดนี้มันจะหามไหม ไอ้ยกนี่จะตีว่าหกไหมล่ะ แต่อาจารย์นี่ตีว่าห้านะเออตีอาจารย์นี่ห้าไหมตีห้ากับตีเป็นเลขอื่นก็ได้ไอ้ตีเองจะตีเป็นเลขอะไรก็ได้สมมติเองยกคนขึ้นมานี่ ถึงสองคนนี้เราจะต้องประกบให้เขาชกกัน เหมือนกับเลขหามนะนะ อันนี้คือความฝันนะนี่คือความฝันยกคนขึ้นมาสองสองท่าแต่ยังไงมันก็ต้องได้โอ้ยน้ำหนักมันเท่ากันเลยนี่อย่างเงี้ยเราได้พูดโอ้ยนี่อันนี้ชกกันได้นะอย่างนี้คล้ายๆประกบกันได้นะอย่างนี้ มันยกขึ้นมาแล้วน้ำหนักสองคนเลยมันเป็นแบบนี้เท่ากัน และมือละสองข้างยกข้างละคน มือมือนี่ข้างละคนแล้วกอดขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ทำไมยกขึ้นไปได้อย่างไงอย่างนี้ อืมยกกระเทียถือว่าหกก็ได้นะแต่อาจารย์ยังตีอาจารย์ว่าว่าห้าห้าต้องอยู่ต้องอยู่กลางนี้ก็ได้แค่หกห้าหกอย่างนี้ หนึ่งห้าหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าตีเป็นเป็นหกนะถ้ายกขึ้นนะถ้ายกถ้ายกยกขึ้นนะทำไมต้องยกขึ้น ถ้ายกนี่ถือว่าเป็นเลขหกถ้ายกขึ้นก็เอาหัวเลขหกขึ้นมาก็เป็นเก้า ห้าเก้าก็ได้ นะเป็นเก้าห้าเก้าก็ได้เพราะอาจารย์นี่ห้าหรือว่าเป็นห้าหรือว่าเป็นเก้าหนึ่งเก้าก็ได้อย่างเงี้ยสมมุตินะ
ครับ
นี่นี่เป็นเลขได้เท่านี้ เอาจุดกันไว้แล้วเผื่อจะได้เลขชุดไอ้นี่ เอฟ ซี ก็จะ อืมเผื่อ เอฟ ซี เขาต้องเขาเขาต้องการก็เราก็เป็นแค่ เออแนวทางเนาะ
ครับ
เราเป็นแต่แนวทางให้เขาเราก็แบ่งปันกันเฉยๆนี่คือการฝันนะ นี่คือการฝันนะเออเองเองยกขึ้นยกคนสมมติเองยกขึ้นมาคนละข้างสองคนยกพร้อมกันอย่างนี้เลย คนละข้างมันเป็นเลขหามคล้ายๆอย่างนั้นถ้าภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าเป็นเลขหามเออขออนุญาตพูดไทยหน่อยนะ เพราะถ้าเราไม่พูดไทยมันจะไม่ชัดนะเออพูดอีสานไม่ค่อยชัดพอพูดไม่เพราะเราคนอีสานคนสุรินทร์เราพูดอีสานไม่เพราะ มันเยือนไปทางศรีสะเกษหน่อยหนึ่งอย่างนี้ นะเอายกขึ้นมาอย่างนี้สองข้างมันมันเลขงวดนี้มันจะเป็นเลขหามไหม
ค่ะ
แต่ไม่ได้อาจารย์อยากจะได้เองจะบอกว่าอยากจะได้เป็นสามตัวโดยไม่โดยไม่ต้องเลขหามได้ไหม ก็เอาเป็นที่ว่า ห้า เก้าหนึ่ง หรือว่าห้าเก้าสองอย่างนี้ ทำไมต้องเป็นเลขเก้าก็จะว่าไอ้เลขหกตัวนั้นเป็นตัวยกนะ ตัวเลขหกนั้นยกขึ้นมาถ้ายกขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นเลขเก้าทันทีเป็นเลขหกพอมันเอาหัวลงล่างเรายกขึ้นนี่มันจะกลายเลขเลขเก้าทันทีหัวหัวของเลขหกก็ถึงบอกว่านั่นแล้วแต่บางคนก็ชอบหกก็ว่าไป บางคนชอบหกก็ว่าห้า
ปูตีเป็นตัวใดก็ค่ะ
หก ไม่เลขเก่าว่าไงครับผม
ปูตีเป็นตัวใดก็ค่ะ
ว่าไงครับ
ปูปูตีเป็นตัวไหนคะ
มีหนึ่งห้าหนึ่ง หรือว่า ห้าหนึ่งห้าก็ได้อย่างเงี้ย ถ้าตีเป็นเลขหามเราสมมติเราตีเป็นเลขหามเลขยกเลยมันเป็นเลขหามสองข้างยกขึ้นสองข้างเลยอย่างเงี้ย คนน้ำหนักเท่ากัน คนน้ำหนักเท่ากันคนหนึ่งแล้วยืนอย่างนี้แล้วก็อุ้มขึ้นมามันก็เคยเคยยกเด็กขึ้นไปสองข้างเอาเด็กลงยกยกเด็กที่หิ้วเด็กขึ้นไปสองข้างคนละข้างนะเธอจะตีเป็นเลขอะไรนะสมมติจะฝันนะนะ เธอจะตีเป็นเลขอะไรตีเป็นเลขหามไหม มันเหมือนกับหักแหละแต่เราใช้มือเรายกขึ้นสองข้างแต่คนนั้น
ก็ ค่ะเอาเอาตามที่ปูตีให้เลยค่ะปู
เออก็นั่นแหละก็ตีว่า หนึ่งห้าหนึ่ง นะเอาเขียนลงไปแล้วก็
ค่ะ
ห้าหนึ่งห้าก็ได้อย่างเงี้ย ถ้าเป็นเลขหามนะ มันจะเป็นเลขหามนั่นแหละ ถ้าไม่เอาหามก็เอาห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสอง แค่นี้แหละเอาที่ว่า
คือคือคือหลายหางแต่ค่ะปูปูปูเน้นตัวใดค่ะ
ฮะ
เอาเอาเบิดทั้งสี่หางเลยบ่ค่ะปู
เออมันมันสูสีถ้าจะเล่นแบบนั่นเด้อกะ หนึ่งห้าหนึ่งเล่นไปก่อนก็ได้อย่างนี้ก็ หนึ่งแล้วก็ห้า หนึ่งเก้าอย่างนี้ก็ เอ้ยห้าเก้าหนึ่งอย่างเงี้ยเล่นได้ไหมตัวนี้ ถ้าเธอชอบสองเธอจะเล่นสองออกมาสองกับหนึ่งเธอชอบอะไรนะอาจารย์ถามหน่อย
เอาเอาตามที่ปูเน้นเลยค่ะปูเอาตามที่ปูมากเลยค่ะ
เออเล่นนะเอาเอาอย่างนี้นะเล่นหนึ่งไปเลยเด้อ
ค่ะ
เล่นไปเลยห้าเก้าหนึ่งกับห้าหนึ่งห้า
อ๋อโอเคค่ะมีสองหางเนาะค่ะปู
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งกับหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง เล่นหนึ่งห้าหนึ่งกับห้าห้าหนึ่งเก้า
ค่ะโอเคค่ะ
อันนี้เราเลขที่ตีตีจากคำฝันมาแล้วก็เอากันแบบคล้ายๆว่าให้เขาเป็นแนวทางกันไปก่อนแล้วอีกทีถ้าเลขอันนี้ถ้าเลขไอ้
ค่ะ
ไอ้เลขคิดขึ้นมาเนาะเลขคำนวณขึ้นมาก็จะมาตอบอีกทีเป็นครั้งที่สุดท้ายนะนะพอเป็นครั้งสุดท้ายอีกทีนะแล้วจะเอาเลขสวยๆ งานมาให้ลูกศิษย์ครับแล้วสักพักก็จะเน้นตัวหนึ่งเป็นตัวเด่นตัวเดียวนั่นแหละนะเป็นชุดเดียวที่ต้องเด่นให้อีกทีเนี่ย
ค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นการที่ว่านั้นอืมนี่คือเกี่ยวกับข้างคิดว่าข้างบนนะ ถ้าสามตัวคิดว่าข้างบน อืมแต่ข้างล่างเนี่ยอาจารย์คิดว่ายังมีศูนย์กับสามอยู่ใจเย็นว่ายังมีตัวที่ว่าตัวเด่นมันจะเป็นตัวอะไร
ค่ะเดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เนาะ ครับครับก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละอาจารย์ไม่ได้ตีคำฝันนะว่ามันฝันแบบนี้ให้
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ตีดู อืมที่ที่พลาดมาที่มันผ่านมาแต่คือวันเป็นเลขดังเกินไปที่อาจารย์ให้ไปห้าสองหกห้าเจ็ดตรงนั้นมันดังเกินไปห้าสองเก้าห้าสองหรือว่าแปดห้าสองเจ็ดห้าสองนั่นแหละมันจะเลขเก่าตัวเดิมนี่แหละมันมาที่อาจารย์บอกว่า <laughs> บอกว่าเลขเจ็ดนี่มันเป็นเลขที่ว่าดื้อใช่ไหม ที่อาจารย์พูดกับเธอว่าเลขเจ็ดมันเป็นเลขดื้อในงวดที่แล้วมันมาก็ได้มันก็มาจริงๆเห็นไหมล่ะ อืมเขาบอกว่าเขาบอกมันจะไปเที่ยวไหมเลขเจ็ดเขาจะถามว่ามันจะไปเที่ยวว่าคนสุดท้ายมันบอกว่าไม่ไปแต่มันไปนั่งอยู่ในรถที่ไหนได้มันก็เหมือนกับที่ว่า มันก็ถามว่ามันจะไปไหมคนสุดท้ายมันไปนั่งอยู่ก่อนก่อนเพื่อนเลยอย่างนี้เนี่ยงวดที่ผ่านมามันจะเป็นอย่างนี้มันเลขเจ็ดนะนะ มันจะขยันเหมือนเก่าไหมเราจะรอตัวนี้อยู่ ว่าเลขเจ็ดที่มันจะขยันอีกทีไหม เดี๋ยวจะรอก่อนเพราะว่าอาจารย์รู้มันจะมาไม่มาอย่างนี้ เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นถ้าเขาถามว่าจะเลขตัวเดียววิ่งใช่ไหมอาจารย์คิดว่าห้านั่งวันนี้
อ๋อวิ่ง
ห้ารองเก้ารองหนึ่งนะห้าท่านเลขวิ่งกับห้ารองเก้าห้าเด่นรองเก้ารองหนึ่งมันสามตัวนี้มันต้องมีนะเผลอๆมันจะเข้ากันทั้งสามตัวเลยยังไงก็มีสองตัวเกิดขึ้นเนี่ยการให้เลขต้องให้อย่างนี้ถือว่าเราต้องให้ทีเด็ดกับตัวหนึ่งเป็นตัวที่ว่าต้องมามันมางวดที่แล้วไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อืมเขาเอาพวกหนึ่งมาแทนอาจารย์ก็คิดว่าเขาเหมือนกับที่อาจารย์พูดขอพูดเองคนเดียวฟังเองพูดเองด้วยว่าเขาทำนะถ้าเขาไม่ทำมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกข้างบนหนึ่งหก ข้างล่างหนึ่งเจ็ดเนาะเออนี่มันคือว่ามันเหมือนกับสมัยก่อนที่มันที่เขาทำกันข้างบนมันเก้าแปดข้างล่างเจ็ดเก้านั่นเออนั่นเหมือนกันแบบครับผม
อืม ปู อันต่องวดไปก่อนมื้อนี้ก็มีแค่สองหางเนาะค่ะมีหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าหนึ่งนะคะลงให้ เอฟ ซี
เออแล้วก็เลขวิ่งกับตอนตอนนี้ที่จะบอกก็ว่าเลข ไอ้เลขแกชอบเลขห้าถ้าเลขวิ่งเป็นเลขห้า ไอ้ตัวเก้ากับตัวหนึ่งเป็นตัวรองเอาแค่นี้ก็พอ เนาะ
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมเอาอย่างนี้แหละเป็นให้ เอฟ ซี เขาฟังก่อนและค่ะอาจารย์จะได้พูดช้าๆถ้าพูดเร็วเกินไปมันไม่เพราะที่ผ่านมาก็ด้วยที่ท่านพูดที่ผ่านมามันนานแล้วก็ไม่เพราะเอาเงินนี้พอพอไปแล้วขอให้มีเลขหน้าขอให้เทพ
ค่ะ
เอฟ ซีเรามีโชคมีลาภอืมไปยังไงก็ต้องให้เดินห้าเดินเก้าเดิน
ค่ะ นี่ค่ะเนาะกับเป็นความฝันของเพิ่นนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะคะ สนับสนุนแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวนะคะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ